สวย คมชัด แววตาชัดเจน สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับปริทปิดพระอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับปริทจะพาพี่ๆมาอยู่กับปริท ในเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ วันนี้จะเป็นคิวของเหรียญนี่เลยครับ พยัคฆ์แสนล้าน เอ้นี่เหรียญพี่ป๋องสุพรรณการันตีนะครับ เป็นเหรียญที่พลาดไม่ได้นะครับ ยังไง <laughs> ยังไงปริทก็ต้องหามา แกะมาเปิดมาปิดมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ นี่วันนี้นะครับปริทไปปิดมา3ลุ้น เป็นยังไงบ้างครับ พี่ๆมีกันหรือยังครับเนี่ยเหรียญรุ่นนี้นะ ไปดูกันนะครับว่าปริทจะได้รายการอะไรมาบ้างครับ โก้ มาถึงมือเราแล้วนะครับ เราก็อย่ารอช้านะครับ มาดูกันนะครับว่าเหรียญแรกปริทจะได้รายการอะไรนะครับ โอ้โห ตื่นเต้นนะเนี่ย เห็นแต่ในไลฟ์สดแล้วก็ในที่เขาประมูลกันนะ ตื่นเต้นนะครับ อันนี้มีเหรียญนะครับ มีเหรียญปลอมทำออกมาแล้วนะ ที่เขาให้ข้อมูลกันในอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ปริทมั่นใจนะครับว่าศูนย์ของปริทที่ปริทไปปิดมาแท้แน่นอนนะครับ แท้ชัวร์นะครับ เพราะว่าเป็นทีมงานที่รู้จักกันนะครับ แล้วเขาก็ไปรับเหรียญนี้มากับมือที่วัดโดยตรงนะครับไม่มีปลอมแน่นอนนะครับ ในมือปริทนะ มั่นใจได้เลยนะครับ มาดูเหรียญแรกกันนะครับ 1 2 3โอ้โห เป็นรายการที่13นะครับ เป็นรายการที่13นะครับ เป็นพยัคฆ์แสนล้านนะครับ เป็นรายการที่13 เดี๋ยวปริศขอดูใบรายการก่อนนะครับ ว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ นี่เขาก็จะมีใบรายการบอกมาอยู่นะครับ นะ นี่นะครับ โอ้โห ดูจากเนื้อแล้ว สวยๆนะครับ มา รายการที่13นะครับ เป็นเนื้อนวะลงยาจีวร โอ้โห มีทั้งหมด2เหรียญในลังนะครับ โอ้โห มา ปริศขออนุญาตซูมดูนะครับ ความสวยงามของเหรียญนวะนะครับ อันนี้คือเนื้อนวะนะครับ งานออกแบบด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นคำว่าพยัคฆ์แสนล้านนะครับ พยัคฆ์แสนล้านนะครับ เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าพูดชื่อรุ่นถูกหรือเปล่านะ <laughs> นะครับ นี่คือเหรียญนวะนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ รุ่นพยัคฆ์แสนล้านนะครับ นี่ ทางผู้สร้างนะครับ เขาก็จะออกแบบเป็นอักขระยันต์อยู่ด้านบนนะครับ นี่นะครับ นี่3ชิ้นตรงนี้นะครับ แล้วตรงกลางก็จะเป็นเหมือนดอกบัวนะครับ เป็นดอกบัวซ้อน เป็นดอกบัวเล็กกับบัวใหญ่ซ้อนกันนะครับ โอ้โห สวยงามนะครับ ตรงกลางจะเป็นสิงห์ พี่ๆเห็นชัดไหมครับ นี่ เดี๋ยวปริศ นี่กล้องปริศ มัวๆนะครับ ต้องขออภัยนะ เดี๋ยวถ้ามีตังค์เดี๋ยวปริศจะเปลี่ยนกล้องนะ <laughs> แหม ตังซื้อโทรศัพท์ใหม่นี่ก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับ <laughs> โทรศัพท์สมัยนี้นะ มาดูนะครับด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นอักขระ เป็นอักขระใช่ไหมอ๋อ เป็นชื่อนะครับ เป็นชื่อหลวงปู่พัฒน์ปุญญากาโมนะครับ วัดทานทหาร เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะครับ วงเล็บว่าวัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นี่นะครับ มา เดี๋ยวมาดูตรงสิ่งตรงนี้นะครับ รายละเอียดของสิ่งนะครับ เดี๋ยวไปซูมดูรายละเอียดอีก นิดหนึ่งนะครับ จะได้ไม่แตกนะ โอ้โห เป็นสิ่งออกแบบสิ่งได้สวยงามนะครับ มา ในภายใต้วงกลมก็จะมีอักขระยันต์ชัดเจนนะครับ เห็นชัดนะครับ นี่ สวยงามมากๆครับ สวยงามครับ เดี๋ยวปริศขออนุญาตแกะดีกว่านะ มีความรู้สึกว่า น่าจะอยากเห็นชัดๆนะครับ อุ้ย อุตส่าห์จะเซอร์ไพรส์นะ แต่ก็ กลายเป็นว่าเราไปเห็นด้านหน้าแล้วนะ มาขออนุญาตแกะเลย จริงๆดันออกก็ได้นะตรงเนี้ย นะนี่ไง ดันตรงนี้ออกมานิดนึงนะครับ เพราะว่า มานะ เดี๋ยวมาดูเหรียญกันชัดๆนะครับ นี่เป็นเนื้อนวะนะครับ นี่ปริศก็จะจับเบาๆนะครับ เหรียญนี้นะ เพราะว่านวะสีจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดโดนอากาศนะ โอ้โห มาดูกันนะครับ มาดูกัน นี่นะครับ ชัดเจนแจ่มแจ้งมากๆนะครับ เหรียญสวยสุดๆนะครับ พยัคฆ์แสนล้านนะ ดูอักขระยันนะครับ สุดๆนะครับ ปริศชอบมากเลยนะ ในเหรียญนวะนะ เพราะว่าปริศก็มีหลายรุ่นนะครับ ที่ทำการลุ้นมาแล้วได้เนื้อนวะนะ เหมือนดวงจะถูกโฉลกกับเนื้อนวะนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่ หลังจากดูนะครับ งานออกแบบด้านหลัง โดยไม่ต้องผ่านซองพลาสติกนะครับ เห็นกันแบบ 100% เลยนะครับ สวยนะครับ สวยมากๆนะครับ มา โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าครับ ในรายการเนื้อนวะลงยาจีวร จะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ มา 1 2 3 โอ้โห สวยสวยสวยสุดๆครับพี่ๆ เงาวาวแวววับ โอ้โห มา เรามาซูมดูหน้าหลวงพ่อกันดีกว่าครับ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูนะครับ คือ หน้าหลวงพ่อว่าสวยงาม มีมิติคมชัดลึกขนาดไหนนะ เหรียญนวะนี่สวยมากๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ปริศชอบนะครับ ในเนื้อนวะนะ คือปริศมีหลายรุ่นนะครับ ที่เป็นเนื้อนวะนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่เวลาลุ้นมาก็จะได้เนื้อนวะก็จะได้แบบ ประมาณนี้นะครับสีเนื้อนวะก็จะออก เข้มๆเหมือนสีน้ำผึ้งนะครับยิ่งเราแกะออกมาแล้วก็ให้โดนอากาศนิดนึงแล้วก็สีจะเปลี่ยนจะเป็นแบบดูเข้มขลังมากๆเลยนะครับ นี่นะครับการออกแบบนะครับซุ้มด้านบนก็จะเป็น เหมือนพอพานนะครับน่าจะเป็นอักขระที่ดูลักษณะเหมือนพอพานนะครับเพื่อจะให้เป็นชื่อย่อว่าพยัคฆ์ ประมาณนี้หรือเปล่านะที่ปริศอันนี้ปริศขอเดานะครับ ส่วนอักขระยันต์ตรงนี้ปริศ ไม่ทราบนะครับว่าหมายความว่ายังไงนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างดีกว่านะครับโอ้โห สวยมากๆนะครับดูสิครับลายกระหนกลายตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นเสือนะครับ โอ้โห เนาะ สวยสวย นี่นะครับลายเสือนะครับ คมชัดมากๆนะครับ แล้วก็เห็นเขาบอกว่าถ้าของก๊อปนะครับลายเสือตรงนี้จะไม่คมชัดขนาดนี้นะครับยังไงถ้าเกิดปริศมีโอกาสนะครับหยิบจับของปลอมมาของก๊อปมานะครับเดี๋ยวจะเอามา รีวิวเปรียบเทียบกันให้เห็นนะครับ ช็อตต่อช็อตนะ เดี๋ยวปริศไปลองหาดูก่อนนะครับ <laughs> หาง่ายขนาดนั้นหรือเปล่านะ ถ้าตัวเองไม่ซวยเนาะไม่ซวยเจอของปลอมนะแต่ปริศมั่นใจนะครับในสายของปริศเป็นของแท้แน่นอนนะครับการันตีจากวัด 100% นะครับมา พูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวดูเสือนะครับดูเสืออีกรอบดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูเสือตรงนี้นะครับ งานออกแบบสวยมากๆนะครับ โอ้โหเก็บรายละเอียดหางเสือ นะครับลายเสือตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ลายกระหนกลายไทยอะไรตรงนี้นะครับสวยงามครับสวยงามแล้วก็เป็นเนื้อที่ปริศชอบนะครับเนื้อนวะปริศก็ คิดอยู่ว่าอยากได้เนื้อนี้นะตอนที่ปริศไปดูไลฟ์สดหรือว่า ไปลองหาประมูลดูนะครับ ลงยาจีวรดูเข้มขลังมากๆนะครับนี่คือผิวของหลวงพ่อนะครับดูตรงแบบ นี่นะครับตรงผิวนะ เหมือนจริงมากๆเลยนะครับ มีชีวิตนะครับเหมือนเหรียญมีชีวิตอีกเหรียญหนึ่งนะครับคืองานพี่ป๋องการันตีนี้คือ สุดยอดนะครับแกคุมคุณภาพงานออกมาได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นงานลงยางานออกแบบนะนี่นะครับฉ่ำวาวมากๆเลยนะครับจีวรมา เราดูกันไปแล้วนะเหรียญแรกของปริศนะครับ เป็นเนื้อนวะลงยาจีวรโอ้โห เรายังไม่ได้ดูหมายเลขนะว่าปริศได้หมายเลขอะไรนะครับเหรียญนี้นะครับของพี่ป๋องเขาจะ เลเซอร์นะครับเหมือนเลเซอร์อยู่ ขอบๆใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ เอ๊ะหรือว่าเรา มาหาดูกันก่อนนะปริศก็ลืมแล้วนะครับว่าเราจะดูหมายเลขกันตรงไหนนะ เอ๊ะใช่ไหมว่า ใช่ไหมนะใช่ไหมนะ <laughs> จริงๆน่าจะเป็นขอบๆนะครับ ขอซูมดูก่อน ใช่ไหมเอ่ย ตรงขอบเนาะ ขออนุญาตดูนอกไลฟ์นะครับ ขออนุญาตดูนอกวิดีโอนะ ไม่ใช่นอกไลฟ์นะ ไม่ได้ไลฟ์สดซะหน่อย <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตค้นหาหมายเลขโค้ดก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เจอเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ หมายเลขโค้ดอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ ตรงขอบจริงๆนะครับ พี่ๆ นี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว กล้องมันไม่ซูมนะครับ ก็เลยทำให้เรามองไม่เห็นนะ มาเดี๋ยวปริศต้องบังข้างหลังไปด้วย นี่นะครับ ปริศได้หมายเลข 532 โอ้โห เลข3หลักนะครับ เลข3หลักนะครับ อันนี้เลข3หลักนะครับ จำนวนสร้างทั้งหมด 6,500 ลังนะครับ 1 ลังจะมี2เหรียญนะครับ 1 ลังจะมี2เหรียญ แสดงว่าปริศได้เลขแค่3หลัก ดวงดีมากๆนะครับ เป็นเลขน้อยนะครับ มา เหรียญแรกของปริศไปแล้วนะครับ เป็นเนื้อนวะนะ ขออนุญาตวางตรงนี้นะ รายการที่13นะครับ มา เดี๋ยวมาดูเหรียญที่2นะครับ เหรียญนี้นะ ว่าปริศจะได้รายการอะไรนะครับ เป็นกำลังใจให้ปริศหน่อยนะครับ มา เดี๋ยวปริศจะมีมาอีกประมาณ5ลุ้นนะครับ เดี๋ยวใน5ลุ้นนั้น ถ้าเกิดพี่ๆหรือ FC ท่านไหนสนใจนะครับ สามารถ แอดไลน์มาสอบถามกับปริศได้นะครับ ว่า หมดหรือยังนะครับ เผื่อว่าจะแบ่งเช่าไปนะครับ ปริศมีอีก5ลุ้นนะครับ เป็น5ลุ้นนะ วันนี้ส่งมาแค่3ลุ้นก่อนนะครับ มาดูกันนะครับ กล่องที่2ปริศจะได้อะไรเอ่ย 1 2 3 โอ้โห ปริศได้รายการที่14นะครับ ปริศได้รายการที่14 เป็นรายการอะไรวะ จากเนื้อแบบนี้นะครับ ปริศขอเดาก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูใบรายการนะ น่าจะเป็นอัลปาก้านะครับ นี่แบบนี้นะ มา ขอไปดูใบรายการดีกว่า จะได้ชัดเจนนะ จะแกะดี อ้าว ต้องแกะแล้วล่ะ ออกมาแบบนี้แล้วนะ มา <laughs> ตอนแรกว่าก็จะดูแค่แบบ นะ ไหนๆก็ไหนๆละ แสดงว่าหลวงพ่อน่าจะอยากให้เราแกะให้ดูนะครับ มา ปริศก็เลยต้องแกะนะ จำใจแกะ นี่ มาดูกันนะครับ ในเนื้อนี้เป็นรายการที่14นะครับ รายการที่14หมายถึง เนื้ออัลปาก้าลงยาจีวร ปริศได้รายการลงยาจีวรเหรียญที่2นะครับ แต่คนละเนื้อนะ มาเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามนะครับ ด้านหลังของเนื้ออัลปาก้านะ โอ้โห วิบวับวิบวับวิบวับมากๆนะครับพี่ใสมากๆนะครับดูสิครับ งานออกแบบอักขระชัดเจนนะครับคมชัดนะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะเนี่ย สวยงามนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีความสวยงามแล้วก็ ลูกศิษย์ลูกหานะครับพากันรอนะครับเหรียญนี้นะ ไม่พลาดนะครับห้ามพลาดจริงๆนะครับ ในศิษย์หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ศิษย์หา ศิษย์ทุกท่านนะครับต้องหาเก็บให้ได้นะครับในเหรียญนี้นะครับ โอ้โห นะครับอันนี้คือเนื้ออัลปาก้านะมาเดี๋ยวเราไปดูงานลงยาจีวรด้านหน้าดีกว่านะครับจะมีความสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับในเนื้ออัลปาก้านะ1 2 3สวยคมชัดนะครับโอ้โหดูสิครับ ดูภาพรวมนะครับสวยมากๆนะ ปริศชอบจังเลยอ่ะ ชอบเนื้อนวะปริศก็ชอบนะ ลงยาแค่จีวรก็ไม่เป็นไรนะครับปริศถือว่าเป็นรายการหลักอีกรายการหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเนื้ออัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้าลงยาจีวรจะสร้างเพียง5เหรียญใน1ลังนะครับโอ้โห ดูความวาวแวววาววิบวับนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ไม่เสียใจนะครับที่แกะซองออกมาดูนะครับ ดูหน้าหลวงพ่อนะครับขอดูซูมหน้าหลวงพ่อในเหรียญนี้นะครับนี่นะครับแววตาคมชัดมากๆนะครับเห็นไหมครับ จะเห็นแบบแววตานิดนิดไหมครับ จะเห็นลูกตาแล้วก็จะมีแววตาที่ชัดนะครับเหรียญนี้แววตาชัด ชัดเหมือนจริงมากๆนะครับชัดมากนะ แล้วก็รอยย่นรอยประสบการณ์ดูสิครับ โอ้โห คมชัดลึกจริงๆนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญที่มีอนาคตจริงๆนะครับ ทำงานออกมามีคุณภาพมากนะปริศชอบนะปริศชอบตอนที่ปริศเห็นในไลฟ์สดนะปริศไม่คิดว่าจะสวยนะ ปริศไม่คิดว่าจะชัดดีกว่า ปริศไม่คิดว่าหน้าหลวงพ่อจะชัดขนาดนี้นะครับจนกระทั่งเราได้มาเห็นเหรียญจริงนะครับ ความรู้สึกเปลี่ยนไปเลยอะ ความรู้สึกที่เราได้เห็นเหรียญจริงนะครับเปลี่ยนไปจากที่เราได้เห็นในไลฟ์สดนะ โอ้โหริมฝีปากเหมือนมากๆนะ รอยย่นรอยประสบการณ์ลายเกษานะครับนี่นะครับลายเกษา ลงยาสีก็ลงยาสีจีวรก็ได้ฉ่ำมากๆนะครับอิ่มสีอิ่มมากนะครับโอ้โห สวยครับสวยในเนื้ออัลปาก้านี่สวยมากๆนะครับ มา เดี๋ยวไปเหรียญถัดไปนะครับเหรียญสุดท้ายของวันนี้นะครับ มาดูกันว่าปริศจะได้เนื้ออะไรนะครับในเหรียญนี้นะ มา ปริศก็จะเปิดแค่3กล่องนะครับ เดี๋ยวจะมีมาอีก5กล่องนะครับ ถ้าพี่ๆสนใจพี่ๆสามารถแอดไลน์นะครับ มาหาผลิต นะครับ เผื่อว่าอยากจะเช่าหาบูชากับปริศนะ ลองดูนะครับ มาเหรียญที่3ปริศจะได้อะไรเอ่ย 1 2 3 เดี๋ยวเพิ่งสีแก่ก่อน ใจร้อนไปไหนเนี่ย <laughs> ว่าตัวเองครับว่าตัวเองครับพี่ๆนะมา เหรียญที่3ของปริศนะครับ จะได้อะไรเฮ้ยหนักแบบนี้เงินแน่ๆเลย <laughs> นะครับมา1 2 3โอ้โห ไม่มีใบรายการติดมานะครับ เอ๊ะ ทำไมถึงไม่มีใบรายการติดมานะ อันนี้ปริศจะได้อะไรเนี่ย นะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนละกัน นี่นะครับ ปริศได้เนื้ออะไรไม่ทราบนะครับ เนื้อนี้นะ มา อาจจะเป็นเนื้อทองทิพย์หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เนื้อสัตตะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เขาก็จะมีเนื้ออัปปาก้าไปแล้วเนาะเมื่อกี้ แล้วก็มีเนื้อมหาชนวน ทองทิพย์ สัตตะ ทองแดงลมดำ ปริศคิดว่าอาจจะเป็นสัตตะก็ได้ครับ นะ อาจจะเป็นอัสัตตะก็ได้นะ อ๋อ นี่เขาจะมี สัญลักษณ์ที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือตรงนี้นะ นี่ อันนี้เดี๋ยวปริศไปดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อมูลอีกทีนะ ใบนี้เขาไม่ติดใบรายการมานะครับ เดี๋ยวไปดูข้อมูลอีกทีนะว่าจะเป็นรายการอะไรนะครับ เดี๋ยวปริศจะขึ้นข้อความให้นะ อันนี้ขอเดาไปก่อน น่าจะเป็นเนื้อสัตตะนะครับ ขอเดานะ เดาคร่าวๆ เดี๋ยวเรามาดูในเนื้อนี้นะครับ มา ไงก็ซองมันแตกอยู่แล้วนะ ซองมันอ้าอยู่แล้วนะ <laughs> มันไม่ใช่ซองแตกนะ เหมือนเขาซีลมาเพื่อให้แบบเราแกะง่ายนะครับ มาดูกันนะครับ ในเนื้อนี้นะ เมื่อกี้ปริศลืมดูหมายเลขอะลืมไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ไอคอนแบบนี้นะ <laughs> ไอคอน <laughs> วาซาน ไม่ใช่ไอคอนนะครับ เขาก็จะต่อโค้ดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวไปดูนะครับ โอ้โห สวยงามนะครับ ในเนื้อนี้ก็เป็นเนื้อที่สวยงามอีกเนื้อหนึ่งนะครับ มา ถ้าเกิดว่าเป็นสัตตะตามที่ปริศเข้าใจนะครับ ก็จะเป็นงานลงยาจีวร โอ้โห สรุปแล้วปริศจะได้แค่ลงงานจีวรเหรอเนี่ย จะไม่มีงานสีมาเลยหรือ <laughs> ตอนแรกก็ชอบอะนะพอเหรียญที่3จะไม่มีสีนี่แบบขอคิดนิดนึงนะครับ ว่า ดวงเราอะเนาะ อยู่ที่ดวงนะครับพี่ๆนะ อยู่ที่ดวงนะครับ ปริศอาจจะมีดวงในเรื่องของแค่จีวรนะ มา เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ว่าปริศจะได้รายการอะไรนะครับ 1 2 3 โอ้โห เป็นลงยาจีวรนะครับเป็นลงยาจีวรเหมือนเดิมนะครับ สรุปแล้วปริทน่าจะได้เป็นเนื้อสัตตะหรือไม่ก็เนื้อทองทิพย์นะ ในรายการจีวรนะครับถ้าในรายการลงยาจีวรนะครับก็จะมีเนื้อนวะซึ่งปริทได้ไปแล้วเนื้ออัปปาก้าได้ไปแล้วนะครับก็จะเหลือเนื้อมหาชนวนอันนี้ไม่ใช่แน่นอน เนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งไม่ใช่แน่นอนนะครับเนื้อทองทิพย์ ก็ไม่น่าจะใช่นะดังนั้นปริทเดาว่าน่าจะเป็นเนื้อทองสัตตะ ในเนื้อทองสัตตะนะครับก็จะมีทั้งหมด10เหรียญใน1ลังนะครับ ปริทคิดว่าเป็นสัตตะแล้วล่ะน่าจะเป็นสัตตะมาเรามาดูหน้าหลวงพ่อในเนื้อสัตตะนะครับ นี่ สวยงามคมชัดมากๆนะครับเห็นไหมครับ งานลงยาก็ฉ่ำแจ่มนะแจ่มมากๆนะงานลงยานะครับ สวยๆ เป็นงานที่คลาสสิกนะครับลงยาเพียงแค่จีวรนะมานี่คือ3เหรียญของปริทนะครับนี่คือ3เหรียญของปริทนะ เดี๋ยวปริทจะ ให้ดูอีกทีนะครับอีกชัดๆนะนี่คือ3เหรียญของปริทที่ได้มานะครับปริทจะได้รายการลงยาจีวรทั้ง3เหรียญเลยเป็นยังไงบ้างครับพี่ๆมาเดี๋ยวดูความชัดในแต่ละเหรียญรอบสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้คือเนื้อนวะนะครับ อันนี้คือเนื้อนวะนะครับนี่เป็นยังไงบ้างครับ วิบวับวิบวับสวยงามนะครับเข้มขลังมากๆนี่คือเนื้อนวะนะครับ ต่อไปจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ นี่คือเนื้ออัลปาก้านะครับนี่ เนื้ออัลปาก้านะครับ โอ้โห ต่อไปนะครับจะเป็นเนื้อสัตตะนะครับจะเป็นเนื้อสัตตะนะ ดูนะครับเนื้อสัตตะ เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆมีเก็บกันหรือยังครับรุ่นนี้นะครับในส่วนตัวของปริทนะปริทจะบอกว่าไม่อยากให้พลาดนะครับเนื่องจากเป็นรุ่นที่มีกระแสดังมากๆนะครับแล้วก็ ตั้งแต่พี่ป๋องเขาจะสร้างรุ่นนี้มาแล้วนะครับได้รับความนิยมได้รับกระแสมานาน มากๆนะครับแล้วก็อาจจะมีดราม่านิดนึงในเรื่องของใช้ระยะเวลาในการทำนานแต่ไม่เป็นไรครับ ผลจากการรอเป็นยังไงบ้างครับพี่ ผลจากการรอคอยสมการรอคอยจริงๆนะครับถึงแม้ว่าปริทจะได้เพียงแค่ลงยาจีวรนะ ยังไม่มีโอกาสแบบ ได้ลงยาสีนะครับเพื่อจะเอามาให้พี่ๆได้เห็นกันนะครับ ในวิดีโอนี้นะปริทก็เสียดายนะครับจริงๆที่อยากได้ลงยาสีอ่ะเพราะว่าอยากจะให้พี่ๆ FC ได้เห็นกันด้วยนะ ในวิดีโอของปริทนะครับแต่ก็เสียดายที่ไม่ได้นะ ได้เพียงแค่ยาจีวรนะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าคลิปหน้าถ้าปริทได้มาแล้วปริทเปิดอาจจะได้เป็นยาลงยาสีอื่นๆนะจะได้มาดูงานลงยาอย่างอื่นกันบ้างนะกับในเหรียญของปริทนะ วันนี้ก็เสียใจที่ได้แค่ลงยาจีวร ไม่ได้เสียใจเพราะว่าพระไม่สวยหรือว่า รายการไม่ดีนะครับแต่ เสียใจที่แบบได้เห็นเพียงแค่ลงยาจีวรเท่านั้นนะครับ มา สุดท้ายนี้นะครับ พี่ๆรู้สึกยังไงนะครับกับเหรียญนี้แล้วก็มีเช่าหากันหรือยังนะครับสำหรับปริทชอบนะครับสรุปนะครับปริทชอบเหรียญรุ่นนี้มากๆนะครับ ดูหน้าหลวงพ่อสมจริงมากๆนะครับแล้วก็ได้เนื้อที่ปริทชอบคือปริทชอบเนื้อนวะสัตตะแล้วก็อัปปะก้าไม่ว่าจะลงยาแบบไหนปริทก็ชอบนะ สวยมากๆครับสุดท้ายนี้นะครับปริทฝากพี่ๆนะครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปริทหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ปริทด้วยนะครับแล้วก็มาดูกันว่าคลิปวิดีโอหน้านะครับปริทจะปิดพระรุ่นไหนมาเกจิไหนวัดไหนมานะครับ สุดท้ายจริงๆนะครับสวัสดีครับ